คุณวันนี้นะคะเราอยู่กันที่ห้องอาหาร หลงฟ่งนะคะ นี่หลงฟ่งอยู่ที่ Swissôtel รัชดานะคะเป็นห้องอาหารจีนของโรงแรม Swissôtel นะคะ วันนี้ก็เรามาทานอาหารจีนมื้อเที่ยงกัน ก็จะมีทั้งติ่มซำแล้วก็ à la carte นะคะ ของที่นี่เนี่ยมีทั้งเป็นแบบ à la carte แล้วก็มีแบบที่เป็นบุฟเฟ่ต์ด้วยนะคะ
เพื่อนคนไหนนะครับที่มาที่โรงแรม Swissôtel นะครับแล้วก็อยากทานอาหารจีนติ่มซำใช่ไหมครับ แต่ว่ามาแบบคนเดียวหรือว่ามาแบบแพ็กเกจคู่เนี่ยครับ เขาก็มีเป็นแบบบุฟเฟ่ด้วยนะครับและบุฟเฟ่ที่นี่เนี่ยราคาเริ่มต้นสวยมากๆเลยนะครับนี่ฮะเอาเริ่มจากเรามาวัน จันทร์ถึงศุกร์ก่อนเนอะดูราคาสิแปดแปดแปดเลขมงคลมากนะเราก็สามารถที่จะทานได้ทั้งหมดนี้ได้เลยนะครับก็เป็นสำหรับวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับมื้อกลางวันนะครับแล้วก็อันนี้นะเมนูอันนี้เนี่ย เป็นราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะฮะเมนูก็จะมากกว่าราคาแปดร้อยแปดสิบแปด บาทนะครับ เมนูรายการนี้เป็นแบบบุฟเฟ่ต์เหมือนกันก็จะมีทุกวันเสาร์แล้วก็อาทิตย์นะครับแล้วก็ช่วงมื้อเย็นก็สามารถทานติ่มซำได้เหมือนกันนะครับไม่ได้ทานติ่มซำได้แต่กลางวันนะคะแต่ว่าสำหรับวันนี้เนี่ยพวกเรามากันแบบทีมใหญ่นะเราก็เลยทานกันแบบ à la carte น่าจะคุ้มค่ากว่านะครับ
ติ่มซำที่นี่นะคะก็ค่อนข้างหลากหลายและวัตถุดิบก็มีหลายอย่างนะคะ อย่างเช่นฮะเก๋านุ่มกุ้งนึ่งรังนก ไข่แซลมอน ไก่นึ่งเห็ดซอสทรัฟเฟิล หรือว่าซาลาเปาหมูแดงหิมะ ลูกชิ้นกุ้งนึ่งเยื่อไผ่ ก็เรียกได้ว่าเป็นเมนูที่น่าทาน ข้าวหอมใบบัวเอยหรือสายทอดก็จะมีฟองเต้าหู้ห่อกุ้งทอด ฟันโก ข้าวเหนียวงาทอดไส้ลาวาเค็มพายหมูแดงก๋วยเตี๋ยวหลอดกุ้งทอด ต้องก่อนจะทำงานก็ต้องเติมพลัง อืมเขาเสิร์ฟเป็นข้าวเกรียบกุ้ง อืม อืม ข้าวเกรียบกุ้งมันออเดิร์ฟเหมือนกับว่าห้องอาหารนี้เนี่ยนะคะ จะโปรโมทมากๆก็คือเป็ดปักกิ่ง เป็ดปักกิ่งนี่เลย น่าทานมากเป็น signature duck นะคะ ราคาไม่แพงมากด้วยนะคะ เป็นราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท เป็ดหนึ่งตัวเนี่ยอบเป็นไม้แอปเปิลนะคะ แล้วก็สามารถทำเมนูได้สองอย่าง ซึ่งสิ่งที่เขาแนะนำก็คือเนื้อเป็ดผัดเปรี้ยวหวาน และอันนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ เป็นเนื้อเป็ดผัดซอสหม่าล่า สำหรับหมูหันก็มีนะคะ ตัวละ สามพันห้าร้อย บาทนะคะ มาแบบนี้เลยนะคะ ดูท่าทางหนังน่าจะกรอบ วันนี้ที่เราสั่งกันจะเป็นเซตนี้นะคะ เซตเป็ดปักกิ่ง หนึ่งพันห้าร้อย บาท แล้วก็ทำเป็นเนื้อเป็ดเปรี้ยวหวานกับเนื้อเป็ดผัดซอสหม่าล่าเลยค่ะ หมูกรอบเป็ดย่างหมูแดง น่าทานมากๆนะคะ เป็นสามอย่างสี่อย่างก็ได้ appetizer อันนี้ที่ไฮไลท์ก็คือเนื้อปลาทอดซอสขิง อู้ น่าทานจังเลย แล้วก็จะมีปิงทะเลเป๋าฮื้อ มีหลายเมนูมากๆเลยนะคะ ซุปก็อย่างเช่นซุปกระเพาะปลาสด ซุปพระกระโดดกำแพง มีซุปหลายๆอย่างที่น่าทานเช่นกัน อันนี้เป็นหน้าซีฟู้ดนะคะ ลองดูนี่ก็เป็นกุ้งลายเสือผัดทรายทอง หน้าตาน่าทานมากเลยอ่ะ เออ เป็นเหมือนแบบผัดกับไข่เค็มนะคะ หรือว่าจะสนใจเป็นพวกหอยสังก็มีนะคะ หาทานยากนะคะ ที่นี่ก็มีให้ทาน หอยสัง หอยเชลล์ พวกปลาหิมะ ปลาเก๋าดำ ปลาบู่ แล้วก็หน้านี้นะคะ ปลาอะไรเนี่ย ปลากิเลน ปลากิเลนก็มีปลาอะไรนะ ในส่วนของเนื้อก็จะมีเนื้อหมู เนื้อแกะ เนื้อวัว ไก่
มาลุ้นกันฮะ เข่งแรกจะเป็นอะไร
มันหมูมันคือฮะเก๋า
ฮึบโอ้ ฮะเก๋าเต็มลูกเลยเนี่ยหนึ่ง
ใหญ่มากเลยอะลูกเบ้อเร่อเลย
หนึ่งเข่ง ร้อยยี่สิบบาทข้างล่างล่ะ
ขนมจีบกุ้ง ไข่กุ้ง
โอ้น่าทานจังเลยครับ นะส่วนเมนูข้างๆนี่ก็จะเป็น ซาลาเปาหิมะนะครับ หมูแดง เคี้ยวไปเนี่ย เหมือนแบบมันหนึบหนับด้วยเนื้อกุ้งเลยนะ มันเด้งมาก กุ้งมันเด้ง หนึบหนับหนึบหนับแทบจะไม่ได้กินเนื้อแป้งหรือเนื้อหมูเลยนะฮะ เพราะว่าเขาเป็นขนมจีบกุ้ง
เปาหิมะหมูแดงก็เรียกได้ว่าไส้ค่อนข้างแน่นนะคะ เปลือกบางก็กรอบๆนะ อร่อยอยู่นะ ใช้ได้อยู่นะ
มาแล้วครับ เมนูที่แปลกนะฮะก๋วยเตี๋ยวหลอดกุ้งทอดนะครับ แหมข้างในก็จะเป็นไส้กุ้งทอด แล้วก็ห่อด้วยแป้งก๋วยเตี๋ยวหลอด ราดด้วยซอสนะฮะโอ้โหชุ่มฉ่ำน่าทานเลย กับกาเป็ดอาบน้ำในคลอง อันนี้เป็นเผือกทอดไส้ไก่นะคะ ทานคู่กับน่าจะเป็นซอสมัสตาร์ดหรือเป็นวาซาบิผสมนะครับ ย่างนะครับ แต่กลายเป็นเป็ดทอดนะครับ ข้างในเป็นไส้อะไรเนี่ย อ๋อ ไส้ไก่นะฮะ ไม่ใช่ไส้จักรยานนะฮะ ขนมจีบปูนะครับ ข้างบนก็จะใส่เป็น top up ไข่ปลาคาเวียร์ ก๋วยเตี๋ยวหลอดกุ้งนึ่ง เวลาไปที่ฮ่องกงนะฮะ เมนูนี้ก็เป็นเมนูโปรดของผมเลยนะครับ คือแป้งก๋วยเตี๋ยวหลอดเนี่ยมันจะต้องบางๆนะครับ นุ่มๆไม่เหนียว แล้วก็ข้างในก็จะต้องห่อแบบกุ้งเต็มตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาลุยกัน ข้างในเนี่ยแป้งจะเป็นยังไงบ้าง ไหนแหวกกุ้งให้ดูหน่อย กุ้งเต็มตัวเปล่า โอ้โห หนึ่งชิ้นนะฮะ ใส่กุ้งอัดแน่นลงไปประมาณแบบสองตัวเต็มๆเลยนะครับ ครับ เป็ดอันนี้เอาไป อบ ชานอ้อยหรือเปล่าฮะ ไม้แอปเปิลเหรอครับ กินคล้ายๆกับเป็ดอบชานอ้อยนะฮะ แต่ว่าเชฟบอกว่าเป็นอบไม้แอปเปิลนะครับ นะครับ เดี๋ยวเรามาห่อเป็ดปักกิ่งกันนะครับ ที่นี่เนี่ยเขาแยก layer ให้เรียบร้อยเลยนะฮะ เป็นแป้งแล้วก็มีกระดาษคั่นกลางนะฮะ แป้งจะได้ไม่ติดกันนะครับ หนังเป็ดที่นี่เนี่ยเชฟแบบแล่กันแบบสดๆ หนังกรอบๆนะครับ เป็ดปักกิ่งเนี่ยนะครับ ที่นี่เนี่ยซอสก็เป็นซอสสูตรพิเศษนะฮะ มีการทำลายหินอ่อนมาด้วยนะครับ แล้วก็ซอสตัวซอสเองก็ไม่ได้ข้นมากนะฮะ มาครับ เดี๋ยวเรามาดูนี้กัน โอ้นี่เวลามันไม่ข้นนี่เวลา ราดนี่มันก็จะเป็นหยดๆนะครับ เดี๋ยวเราลองมา ชิมเนื้อ หนังเป็ดปักกิ่งก่อนนะฮะ ว่าโหแต่ กรอบมาก ดูสิ ครับอยากให้เพื่อนได้ยินเสียงนะว่ามันกรอบขนาดไหนนะ แล้วก็แป้งที่เนี่ยเขาเป็นแป้งที่แบบ มันไม่ได้หนามากนะ แล้วก็นุ่ม การทานเป็ดปักกิ่งเนี่ยเคล็ดลับอยู่ที่เนื้อแป้งเลยถ้าแป้งหนาเกินไปมันก็จะไม่อร่อย แป้งบางหนังกรอบ แล้วก็ซอสไม่หวานมากนะฮะกำลังดีเลยครับ อร่อยครับ เมนูเมนูนี้พันห้าคุ้มมากๆ เพราะว่าเขาให้เอาเนื้อไปทำได้สองเมนูด้วย เดี๋ยวมาดูกันว่าสองเมนูมันเป็นไง เมนูนี้คือกุ้งผัดทรายทองนะฮะไม่ใช่บ้านทรายทองนะแต่เป็นกุ้งผัดทรายทองก็ลักษณะก็จะเป็นกุ้งทอดนะครับ เคลือบด้วยไข่เค็มเกลือแล้วก็พริกขี้หนูนะครับ ผมเนี่ยชอบห้องอาหารที่นี่นะดูจากเมนูเนี่ยมันค่อนข้างที่จะดีตรงที่ว่าเขามี portion เนี่ยให้เราเลือกสามอย่างเลยเล็กกลางใหญ่คือบางทีเนี่ยเรามาคนเดียวใช่ไหมฮะเราก็สั่งเล็กได้มา ครอบครัวเยอะนิดนึงก็ไซส์กลางไซส์ใหญ่นะครับแล้วก็ราคาเนี่ยไม่แพงเลยนะอย่างอย่างเริ่มต้นติ่มซำเนี่ยที่นี่ก็ราคาประมาณแบบหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบซึ่งถ้าเทียบกับโรงแรมอื่นๆเนี่ยเปิดราคามาก็หนึ่งร้อยแปดสิบ สองร้อยหรือสองร้อยห้าสิบแล้วนะฮะถือว่าเป็นราคาที่แบบสมเหตุสมผลที่สามารถที่จะทานได้นะฮะแล้วก็เพื่อนคนไหนที่มีบัตร Accor นะครับก็สามารถใช้ส่วนลดกับห้องอาหารหลงฟงได้เช่นกันนะครับเมนูนี้เป็นเมนูที่อยู่ในเป็ดปักกิ่งนะฮะเป็นเนื้อเป็ดผัดเปรี้ยวหวานนะครับ อยู่ในเซตเรียบร้อยฮะน่าทานครับก็เป็น portion ใหญ่นะไม่ได้ออกมาเป็น portion เล็กเลย เมนูนี้เป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับที่อยู่ในเซตของเป็ดปักกิ่งนะครับเป็นเนื้อเป็ดผัดหม่าล่านะครับ โอ้ซูซ่าซูซ่าเลยฮะทำไมกล้องผมไม่โฟกัสเนี่ยโอเคฮะซูซ่าซูซ่าเลยครับ เนื้อเป็ดชิ้นโตๆนะจาน portion ใหญ่มากเรามาดูเมนูนี้อีกเมนูหนึ่งข้าวผัดหยางโจนะโอ้โหกุ้งเน้นๆหมูแดงโตๆ ข้าวผัดหยางโจนะฮะ คือจะให้อร่อยเนี่ยข้าวมันต้องเป็นแบบนี้นะเป็นเม็ดร่วนๆเม็ดโตๆแล้วก็ไม่ได้เละนะครับแล้วก็แบบร้อนๆแบบนี้เนี่ยคือทานคู่กับอาหารเนี่ยอร่อยมากนะฮะข้าวผัดหยางโจ มาครับเมนูถัดไปรีบมาดูเลยครับ เป็น เส้นหมี่ผัดอะไรครับ มีผัดหลงฟงนะฮะไม่ใช่หมี่ผัดหลงจงนะฮะ มีผัดหลงจงนะฮะก็เป็นเส้นหมี่ขาวนะครับผัดแบบแห้งๆกุกกิกกุกกิกนะครับแล้วก็จะมีเนื้อกุ้งนะฮะมีวุ้นเส้นด้วยเหรออ๋อ หลงฟงนะฮะเป็นเส้นหมี่ขาวผัดกับวุ้นเส้น ตอนแรกนึกว่าเป็นหมี่ขาวอย่างเดียวนะฮะอ๋ออาจจะคล้ายๆกับหลงจงนะฮะหลงจงคือเท่าไหร่นะฮะ ก็ดูน่าทานนะฮะหอมกรุ่นเลยครับ เมื่อกี้ ทานข้าวผัดหยางโจนะครับ อร่อยนะครับคือข้าวเขาค่อนข้างร่วน แล้วก็มีกลิ่นไหม้ของกลิ่นกระทะนะครับก็เป็นสไตล์ของอาหารจีนแล้วก็มาถึงเมนูนี้ครับ ข้าวผัดหลงจงนะฮะไม่ใช่ครับข้าวผัดหลงฟงนะฮะก็ เอาไม่ใช่ข้าวผัด เส้นหมี่ผัดเอ๊ะไม่ใช่บะหมี่ผัดเอ๊ะ อะไรนะเนี่ย หมี่ผัดหลงฟ่งนะครับ โอ้เล่นกันจนแบบ ไม่รู้ว่าตกลงมันคืออะไรฮะหมี่ผัดหลงฟ่งก็จะเป็นเส้นหมี่ขาวนะครับ ผัดกับวุ้นเส้น แล้วก็จะมีเนื้อกุ้ง มีเนื้อปลาด้วยนะฮะเดี๋ยวลองชิมดูก่อน มันเป็นอะไรที่แปลกอะ คือแบบ เส้นหมี่จะนุ่มนะ แล้วก็ มีกลิ่นไหม้นิดนึง น่าจะเป็นแบบวุ้นเส้นอ่ะ มันมีกลิ่นไหม้ติดแบบติดของเอ่อเขม่าวควันกระทะนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นปลา อืม ก็เป็นเนื้อ ปลากระพง ทอด แล้วก็กุ้ง เมนูนี้เป็นเมนูที่ไม่เคยทานที่ไหนมาก่อนเลย หมี่ผัดหลงฟงเนี่ยไม่เคยทานจริงๆฮะ ปกติเวลาเราทานที่อื่นเนี่ยก็จะเป็นพวกหมี่ผัด ก็เป็นเส้นหมี่หรือเป็นวุ้นเส้นผัด แต่ที่นี่เขาเป็นแบบหยินหยางนะสองอย่างมารวมกัน อืม เมนูนี้ไม่ควรพลาดครับหมี่ผัดหลงฟงนะครับ อันนี้เป็นเนื้อปลาหิมะนึ่งซีอิ๊วนะครับ จานนี้ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ นะครับ เนื้อปลาต้องเป็นเนื้อปลาสดๆหวานๆกับซีอิ๊วหวานๆนะครับ
เราสั่งปลาหิมะนึ่งซีอิ๊วฮ่องกงมานะคะ แบบใหญ่ก็จะมีสี่ชิ้นพอดีนะคะจะบอกว่าปลาหิมะที่นี่เนี่ยอร่อยมากเนื้อเหนียวมากเลยค่ะชิ้นโตๆนะแล้วก็ซอสเนี่ยกลมกล่อมมากๆเลยมากับเครื่องนึ่งซีอิ๊วอย่างขิง ต้นหอมซอย มันเข้ากันแล้วมันดีมากเลยค่ะ หนังท้องตึงหนังตาเริ่มหย่อนวันนี้เราสั่งกันไปเยอะมากอร่อยมากทานกันไปแบบพุงกางเลยนะคะก็เป็นร้านอาหารจีนอีกร้านหนึ่งที่เป็นสไตล์ยูนนานนะเราก็อยู่ใจกลางกรุงเทพชื่อห้องอาหารหลงฟงนะคะใครสนใจก็มาได้เลยค่ะโรงแรม Swissôtel รัชดาจ้า อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะใครกดไลค์กดแชร์กด subscribe ขอให้รวยได้ได้กินอยากจะกินอะไรก็ได้กิน